พี่เฟิร์นขายน้ำปั่น
ขายดีแน่นอนเลย
ก็เลยว่า เออมีความคิดที่ดีมากเลยลูกจ้ะ ช่วยแม่ทำมาหากินเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่า แล้วก็เหมือนเราก็เช่านะเหมือนเช่าที่ลุงน่ะ แล้วเราก็ให้
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ FC
เนาะเราก็ให้นะคะ ใ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ห้ลุงได้ทนุบำรุงนะคะ สถานที่เนาะแม่บุญทินเนาะ
ใช่
เออ อย่างเงี้ย
เรียบร้อยแล้วแอน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
<laughs>
<laughs> พอดีลงคลิปเปิดคลิปแป๊บหนึ่ง
โอ้ยที่นาลุงก็กว้างขวาง ใครนอกมานอนเต็นท์ฝั่งนี้ นอนคนเดียว
เอออ่ะแป๊บหนึ่งเด้อ ไป
ใหญ่กว้างมากเลยนะคะ เราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็คงจะ อีกไม่นานเนาะ
ใช่ค่ะ ความสำเร็จเนาะปลาบปลื้มยินดี
อีกไม่นานนะคะ ก็จะสำเร็จแล้วล่ะ
ไปต่อค่ะทุกคน
ไป
จับดีๆนะสว
จับจับจับดีๆ ซิ่งมากเลย จับดีๆจับดีๆนะคะ FC
FC ก็ทยอยเดินทางเก็บกระเป๋าเนาะ
ใช่เก็บกระเป๋าเดินทางสู่ภูมิลำเนานะคะ
นะคะเก็บกระเป๋าขึ้นรถ
ก็ยินดีนะคะเราก็ดีใจด้วยเนาะ
ให้เราอยู่ก็ลุยงานนะคะของ
เพราะว่า FC ก็มาด้วยใจนะคะ มาเยอะนะคะ
พวกเราทีมงานเรานะทำงานลุยงานแบบ
ค่ะ
ด้วยความ มีความสุขนะคะ
ความสุขที่เราได้ทำเนาะ
ค่ะ จ้า จ้าขอบคุณค่ะพิธีกรเรานะคะจ้าน่ารักมาก
ค่ะ พิธีกรก็เนาะ โอ้น่ารักมากเลยเนาะเพราะว่าคุย
ก่อน จ้า
เก่งมากเลยนะคะ เป็นพิธีกรคุณภาพมาก ๆเลยนะคะ เพราะว่าเนาะคุยทั้งวัน ทั้งเมื่อคืนก็โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้วนะคะ มีความสุขนะคะ ได้ร่วมกันนะคะ ร่วมกันทำสิ่งดีนะคะ ในวันนี้นะคะ ไม่ได้เคยนะคะ
แดนนี
คิด้ว่าจะได้ทำเนาะ
ไม่
ก็ได้ทำนะคะ
นาแดนนี้ช่างมีความหมาย
งานก็ เสร็จนะคะ กลับแล้วบอกคะ โอ้นี่ค่ะ เราก็ได้ถ่ายรูปกับคุณแม่เดียวเนาะได้ถ่ายรูปกับคุณแม่แล้ว ดีใจมากๆเลยนะคะ
ไป
งานเสร็จ
เอ้า
พิธีบวงสรวงนะคะ
นายอุทัยก็มานะคะเพิ่นเข้ารีส้อร์ทเนาะ
โอ เป็นเข้ารีสอร์ทเนาะ
เมื่อคืนเพิ่นเข้ารีสอร์ท
นายจะมา
นั่นนายอุทัยใกล้มา
มาแล้ว
นั่นไงอยู่นั่น วางไว้ก่อนค่ะแม่วางไว้ก่อน จ้าจ้าจ้าวางไว้นั่นแหละ
ไป ทางโน้นทางโน้น
สวัสดีค่ะท่านทนาย
โอ้ท่านทนายท่านทนาย
คุณ เก็บพลอย
คุณทนายมาก เก็บเพชรเก็บพลอย
เก็บ เพชรเก็บพลอยเก็บเงิน
<laughs> เมื่อเช้านี้ได้ตั้งหลายเนาะ เพราะว่านะคะ อยู่บนหลังคาเยอะเลยนะ ขยะไหมขอด้วย
อ๋อมีเยอะแยะเลยมา
มี ไปไปตรงไหนอีกโอ
มาเอา มีนะคะ
้
ใครที่ต้องการนะคะเรามีเยอะเรามีเยอะไม่ต้องห่วง จ้ะเพราะใครต้องการเรามีเยอะ
นี่นะคะ แผนกเก็บแผนกกวาดก็มีเยอะนะคะ
ต้องขอบคุณพี่ต้นมะลิด้วยนะคะพี่ต้น
เดี๋ยวเราแผนกเก็บนะคะ เดี๋ยว
เพราะว่าพี่ต้นมะลินะคะก็
นี่นะคะเพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์นะคะช่วยกันเก็บเนาะ
เขาเรียกว่าสนับสนุนถุงขยะนะคะในงานบวงสรวงนะคะ
ใช่โอ้โห บาย
พี่ต้นมะลิน่ารักมากเลยนะคะสนับสนุนนะคะทุกงานนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว ทุกๆงานเนาะน่ารักจริงๆนะคะ
น่ารักมากนะพี่ต้นนะ ค่ะ เขาเรียกว่าถุงขยะนี้แบบมีคุณภาพนะคะ
ได้ ใช่แล้วเหนียว
เหนียวทนทาน
ไม่ขาดง่ายเนาะ
ค่ะ
นี่จอดคิว
นะ
นี่นะ
เหนียวทนทานโอ้โหบอกได้เลยว่า
นี่แล้วก็จอดคิวแล้วนะคะ
เหนียวจริงๆ
FC จอดคิวจอดคิวแล้ว มา
โอ้โหมีเพลงฟังด้วยนะฮะจ้ะ มา
ไป
ถึง
แผนกของเราถึงแล้ว
แล้วเก็บเงินเก็บทองให้กัน
แผนกเราถึงแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ไป อ้าวแอดแอนไม่ธรรมดานะคะ
เฮ้ยโอ้เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวมาทิน ไปคนเอาขึ้นแล้ว
นั่นลมพัดโชยโอ้ย
ลมพัดลมพัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนู้นล่ะ ไปแล้วนะคะ
อย่าลืมเปิดไลฟ์ตัวเองด้วย
ใช่กำลัง